ลูกค้าถามมาว่ามีเครื่องปิดฝากระป๋องรุ่นไหนที่เหมาะสำหรับขนมเปราะบางแตกหักง่าย หรือเครื่องดื่มสไตล์คาเฟ่ที่ต้องการแบ่ง layer ชัดเจน เอด้าแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ Counter Type Bar Series ค่ะรุ่น ซี เอ ศูนย์หนึ่ง อันนี้จะเป็นขนมมันพ่อนะคะ ที่เราเห็นบ่อยมากนะคะ ก็จะเป็นขนมที่ค่อนข้างเปราะบาง แตกหักง่ายนะคะ เราจะเห็นว่ากระป๋องเวลาเราแพ็คอยู่เนี่ยมันจะไม่สะบัดนะคะ ขนมก็จะไม่ปนกัน จะไม่เสียหายในระหว่างที่เวลาเราซีลนะคะ เวลาเราจะเปลี่ยนขนาดของกระป๋องความสูงมันต่างกัน เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือเลย เราแค่เปลี่ยนทางชิงเดียวหนึ่งวินาทีเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเราก็แพ็คได้เลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมเสร็จแล้ว ไม่ต้องใช้เครื่องมือมาปักตั้งตัวเครื่องนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งโอเคกดปุ่มเดียวนะคะสองวินาทีขนมแพะเสร็จละนี่ค่ะสามลูก เห็นไหมว่ามันใช้งานง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องตัวนี้เวลาทำเครื่องดื่มที่ต้องการแบ่ง layer อย่างชัดเจนนะคะ วันนี้เราจะมาทำตัวสูตรบลูฮาวายนะคะเห็นไหมเครื่องดื่มก็จะไม่ปั่นผสมรวมกัน เราก็ยังเห็น layer อย่างชัดเจนตามที่เราต้องการนะคะเช่นกันค่ะเครื่องตัวนี้เวลาเราจะเปลี่ยนขนาดความสูงของกระป๋องก็คือเปลี่ยนทางใบเดียวเหมือนกันนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ มันจะแบ่งเป็น layer อย่างชัดเจนมากตามที่เราต้องการเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเครื่องปิดฝากระป๋องออโต้ขนาดเล็กซีลแล้วกระป๋องไม่หมุน ทักมาที่เราได้เลยค่ะ จิกิอิงดีให้บริการค่ะ